สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกเรื่องหลักการความปลอดภัยสำคัญอันหนึงนะคะ ที่เรียกว่าหลัก 3E นะคะ ซึ่งหลักการนี้เนี่ยเขาใช้กันเยอะในโรงงานอุตสาหกรรม
ครับ ใช่ครับ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากเอกสารที่อธิบายแนวคิดนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นแนวทางที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพเลยในการเพิ่มความปลอดภัย เป้าหมายเราก็คืออยากทำความเข้าใจว่า เอ๊ะหลักการนี้มันทำงานยังไง แล้วทำไมมันถึงสำคัญ
อืม ครับผม
คือเรื่องนี้มันสำคัญนะคะ เพราะว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกอาชีพเลยนะ ไม่ใช่แค่ในโรงงาน แล้วความประมาทแม้เพียงนิดเดียวเนี่ยอาจจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ร้ายแรงได้เหมือนกัน หลัก 3E ที่ว่าเนี่ยก็เหมือนเป็นเครื่องมือที่ช่วยจัดการความเสี่ยงเหล่านี้แบบเป็นระบบมากขึ้น
ครับผม เป็นกรอบที่ดีครับ
งั้นเรามาเริ่มแกะดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะ E ตัวแรกคือ engineering หรือวิศวกรรมศาสตร์ อันนี้คืออะไรคะ
ครับ E ตัวแรกนี่มันเน้นที่สภาพแวดล้อมทางกายภาพเป็นหลักเลยครับ คือการใช้ความรู้ทางวิศวกรรมนี่แหละ มาช่วยออกแบบ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักร เครื่องมือ ให้มันปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะทำได้
อ๋อค่ะ
รวมถึงพวกการติดตั้งเครื่องป้องกันอันตรายตามจุดเสี่ยงต่างๆ ส่วนที่มันเคลื่อนไหวได้ การวางผังโรงงานที่ดี การจัดการเรื่องแสงสว่าง เสียงดัง พวกนี้ก็รวมอยู่ในนี้หมดเลยครับ มันคือการสร้างความปลอดภัยตั้งแต่รากฐานทางเทคนิคเลย เหมือนเราสร้างบ้านก็ต้องให้โครงสร้างมันแข็งแรงก่อนนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือเหมือนกับว่าเราออกแบบความปลอดภัยใส่เข้าไปตั้งแต่ต้นเลย ทำให้สภาพแวดล้อมมัน safe ก่อน
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ทีนี้พอเรามีเครื่องมือ มีสภาพแวดล้อมที่ดีแล้ว คนใช้ก็ต้องรู้เรื่องด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ
อันนี้น่าจะมาถึง E ตัวที่ 2 education หรือการศึกษา เรื่องนี้ดูเหมือนจะตรงไปตรงมานะคะ แต่ว่าหัวใจหลักจริง ๆ ของมันคืออะไรคะ
ครับ การศึกษาในที่นี้เนี่ยมันอาจจะลึกกว่าแค่การอบรมตามปกติที่เราคุ้นเคยนะครับ มันคือการให้ความรู้จริง ๆ การฝึกอบรม การให้คำแนะนำกับทุกคนที่เกี่ยวข้องเลย ไม่ว่าจะเป็นพนักงาน หัวหน้างาน หรือแม้กระทั่งผู้บริหาร
อืม ทุกระดับเลย
ใช่ครับ ให้เข้าใจเลยว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ยังไง จะป้องกันได้ยังไง แล้ววิธีทำงานที่ปลอดภัยจริงๆน่ะมันคืออะไร คือต้องสร้างความตระหนักรู้ awareness ให้เกิดขึ้น อันนี้สำคัญมากครับ ไม่ใช่แค่รู้กฎ แต่ต้องเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังด้วย
ชัดเจนเลยค่ะ คือต้องรู้ทั้งความเสี่ยง แล้วก็รู้วิธีปฏิบัติที่ถูกต้องและปลอดภัย
ครับผม
และ E สุดท้ายค่ะ enforcement หรือการออกกฎข้อบังคับ อันนี้ฟังดูจะเข้มงวดขึ้นมาหน่อยนะคะ
ใช่ครับ ฟังดูอาจจะเข้มงวด แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย มันเป็นการเสริมอีก 2E ที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้
อ๋อ มันมาเติมเต็มกันเหรอคะ
ครับผม คือหลังจากที่เรามีวิศวกรรมที่ดี engineering มีการให้ความรู้ความเข้าใจแล้ว education enforcement หรือการบังคับใช้กฎเนี่ย ก็คือการกำหนดวิธีการทำงานที่ปลอดภัยให้มันชัดเจนไปเลย แล้วก็ออกมาตรการควบคุมให้ทุกคนปฏิบัติตาม ต้องมีการประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน
ค่ะ
แล้วก็ต้องมีบทลงโทษหรือผลที่จะตามมาสำหรับคนที่ไม่ปฏิบัติตาม เพื่อสร้างความสำนึก แล้วก็ทำให้ทุกคนปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างจริงจังมากขึ้นครับ ไม่ใช่แค่ตั้งกฎไว้เฉย
เข้าใจเลยค่ะ ก็คือวิศวกรรมสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยให้เราก่อน แล้วการศึกษาก็มาให้ความรู้ความเข้าใจกับคน ส่วนการบังคับใช้กฎก็เหมือนเป็นตัวที่ทำให้แน่ใจว่าทุกคนจะปฏิบัติตามมาตรฐานนั้นจริง
ถูกต้องครับ เป็นระบบที่ครบวงจรเลย
ๆ เหมือนทำงานเสริมกันไปนะคะ
ใช่ครับ แล้วในเอกสารที่เราดูกันเนี่ยเขาก็ยังเน้นย้ำนะครับว่าประสิทธิภาพสูงสุดของหลัก 3E เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อได้รับการสนับสนุนจากทุกฝ่ายจริง ๆ ในองค์กร
ทุกฝ่ายเลยเหรอคะ
ครับ ตั้งแต่ผู้บริหารระดับสูงสุดลงไปจนถึงพนักงานทุกคนเลย มันเป็นความรับผิดชอบร่วมกัน ไม่ใช่ว่าฝ่ายความปลอดภัยดูแลอย่างเดียว ไม่ใช่ครับ
อืม อันนี้น่าสนใจค่ะ
นอกจากนี้เขายังมีการพูดถึงด้วยนะครับว่า มันมีเรื่องของกฎหมายที่ออกมาเพื่อคุ้มครอง แล้วก็ป้องกันอุบัติเหตุจากการทำงานด้วยเหมือนกัน เป็นกรอบใหญ่อีกชั้นหนึ่ง
ค่ะ ก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราได้คุยกันวันนี้นะคะ คือกรอบความคิด 3E เนี่ย ซึ่งประกอบด้วยวิศวกรรม การศึกษา แล้วก็การบังคับใช้กฎ มันเป็นแนวทางที่เป็นระบบแล้วก็ดูมีประสิทธิภาพมาก ๆ ในการเสริมสร้างความปลอดภัยในที่ทำงาน โดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรม มันจัดการกับความปลอดภัยจากหลายมุมมองเลย ทั้งเรื่องการออกแบบ ความรู้ความเข้าใจของคน แล้วก็เรื่องการปฏิบัติจริง
ใช่ครับ แล้วมันก็ชี้ให้เห็นด้วยว่า ความปลอดภัยเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของกฎระเบียบอย่างเดียว แต่มันเป็นการผสมผสานกันระหว่างการออกแบบที่ดี ความเข้าใจที่ถูกต้อง แล้วก็การปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันต้องการความมุ่งมั่นจากทุกระดับในองค์กรจริง ๆ ครับ
ค่ะ ทิ้งท้ายไว้นิดนึงให้ไปลองคิดกันต่อนะคะ คือในขณะที่หลักการ 3E เนี่ยเรามักจะพูดถึงในบริบทของโรงงานอุตสาหกรรมเป็นหลัก แต่ถ้าเราลองมองที่เจตนารมณ์ของมันล่ะคะ คือการใช้หลักวิศวกรรมมาช่วยออกแบบกระบวนการ หรือสภาพแวดล้อมให้มันปลอดภัยขึ้น การให้การศึกษาเพื่อให้คนเข้าใจความเสี่ยง แล้วก็การบังคับใช้กฎเพื่อกำหนดความคาดหวัง หรือกฎเกณฑ์ที่ชัดเจน ลองคิดดูว่าเราจะสามารถนำแนวคิด หรือเจตนารมณ์เหล่านี้ไปปรับใช้กับการจัดการความเสี่ยงในสายงานอื่น ๆ หรืออาจจะแม้แต่ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้างก็น่าสนใจนะคะ
เป็นคำถามที่น่าคิดต่อยอดมากครับผม